กระติกเผยว่าไม่เห็นมีดสักเล่มบนเรือ สงสัยใช้อุปกรณ์ทิพย์เปิดขวด จากกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ออกมาระบุว่าคดีแตงโมนิดา พบว่าคนบนเรือมีการใช้มีดพับ เค ทู ต่อมากระติกได้เดินทางไปที่สน.มีนบุรีเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับจินจรินในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา โดยในช่วงหนึ่งนักข่าวได้สอบถามกระติกเกี่ยวกับกรณีมีดพับ เค ทู ซึ่งกระติกก็ได้ตอบกลับไปว่าตนเองนั่งอยู่บนเรือไม่เห็นมีใครพกมีด บางทีดูไปก็ขำ พูดไปเรื่อย กระติกยังเผยอีกว่าตนเป็นคนที่นั่งอยู่บนเรือ การตั้งข้อสงสัยกับการกล่าวหามีเส้นบางๆกั้นอยู่ ถ้าตั้งข้อสงสัยแล้วไม่เป็นปัญหาก็ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้คนบนเรือทั้งห้าคนได้รับผลกระทบหมด บางเรื่องมันก็เกินความจริงไปเยอะมาก จะสามเดือนแล้วยังไม่จบ ด้านชาวเน็ตก็มีการแห่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันยกใหญ่ เพราะว่าทั่วประเทศได้เห็นคลิปที่มีการเผยแพร่ออกมาแล้ว ว่าหนึ่งในคนบนเรือมีการใช้มีดพับเปิดขวดไวน์และแชมเปญ และสำหรับคอมเมนต์บางส่วนเผยว่า งั้นก็บอกเขาไปสิว่าใช้อะไรเปิดขวดไวน์ เพราะที่เห็นในวิดีโอมันเป็นมีดพับ ไม่มีที่เปิดไวน์แล้วกินกันยังไง ระดับคนบนเรือคงไม่ดริ้งไวน์ราคาถูกแบบฝาหมุนๆหรอก